โอ้ยดิฉันชอบคอมเมนต์เนี่ยนี้มาก เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะรู้สึกแบบเดียวกับคุณนะคะ แต่ละที่บอกไม่เหมือนกัน บางที่บอกห้ามอดมื้อเช้า บางที่บอกห้ามอดข้าว บางที่บอกลดข้าว เราไม่รู้จะเชื่อวิธีไหนดี ความเห็นส่วนตัวของออสการ์นะ คือ โลกนี้มันมีวิธีลดน้ำหนักหลายสายมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำ IF กินคีโต กิน low carb กิน CD ออกกำลังกายไม่ออกกำลังกาย คือความที่มันมีหลายสาย แต่ละคนที่เขามาให้ความรู้ เขาก็ต้องให้ความรู้ตามสายของตัวเอง นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมได้ยินอะไรมาไม่เหมือนกันว่าบางที่บอกว่า ห้ามงดข้าว บางที่บอกให้ลดข้าว บางที่บอกห้ามอดอาหารเช้า ต้องดูว่าต้นสายของคนที่พูดมาจากสายไหน แล้วถ้าทำตามสายนั้นไปจนสุดทาง คุณจะได้ผลลัพธ์ยังไง ที่เราจะมาตอบทีละประเด็นเอาเรื่องงดมื้อเช้าก่อนนะถามว่างดมื้อเช้าอันตรายไหม งานวิจัยมันมีเยอะค่ะ บางสายบอกห้ามงด บางสายบอกว่างด ช่องนี้ทำ IF บวกกิน low carb การทำ IF แบบแบ่งช่วงเวลานะคะ time restrict eating เนี่ย มันไม่ใช่การอดอาหาร 24 ชั่วโมง อดอาหาร 24 ชั่วโมง จะเรียกว่า prolong fasting ทีนี้ความที่มันไม่ใช่การอดอาหาร 24 ชั่วโมง มันมีเวลาที่เรากินอาหารได้ ถามว่างดอาหารเช้า ไม่ดีต่อร่างกายไหม สำหรับออสการ์ถ้าคนมาทำ IF การงดมื้อเช้า หรืองดมื้อใดมื้อหนึ่ง มันเป็นเรื่องปกติ เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับสายที่ทำถ้าคุณไม่ได้ทำ IF การงดมื้อเช้ามันอาจจะเป็น oh my gosh big deal อันตราย นู่นนี่นั่นจะอันจะอีถูกไหม แต่พอคุณไปทำ IF ปุ๊บการงดมื้อเช้า หรือเลื่อนเวลาการกินมื้อเช้าขยับออกไปหน่อย มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ดี มันกลับกลายเป็นเรื่องปกติ สมมติคุณทำ IF แบบแบ่งช่วงเวลา let's say ว่าคุณทำ18/6 กินได้ 6 ชั่วโมง งดกิน 18 ชั่วโมง สมมติว่าคุณกินเที่ยง จบ6โมงเย็นหลัง6โมงเย็นวันนี้ ลากไปถึงเที่ยงพรุ่งนี้คุณไม่กินอาหาร แต่คุณดื่มน้ำเปล่าได้ ชาดำกาแฟดำชาเขียว ACV ดื่มได้ในช่วง fast let's say ว่าคุณนอน4ทุ่มตื่น6โมงเช้า หลังจาก6โมงเช้าเอกเอกเอกนาฬิกาปลุก หลังตื่นนอน6โมงเช้าไปถึงเที่ยงที่เรียกว่าช่วง fasting เนี่ยกลับกลายเป็นช่วงเวลาทอง เพราะมันคือช่วงเวลาที่ปล่อยให้ร่างกาย ไปดึงเอาไขมันสะสม เปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้ร่างกายใช้ทำนู่นนี่นั่น คนทำ IF ก็เลยผอมลงไงสำหรับคนทำ IF การ skip มื้อเช้าเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกที่จะงดมื้อเช้า ก็ไม่ต้องงด เราก็กินเช้ากับเที่ยง แล้วก็ไปงดมื้อเย็น ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องว่าจะต้องลดข้าวหรืองดข้าวไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีควบคุมอาหารที่เลือกไว้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณเลือกที่จะควบคุมอาหารด้วย ketogenic diet ต้องใช้คำว่างดข้าวค่ะ กินไม่ได้เลย ketogenic diet เนาะเพราะว่าร่างกายเปลี่ยนช่องการใช้พลังงาน จากเดิมปกติเราใช้พลังงานจากกลูโคสใช่ไหมคะ ถ้าคุณควบคุมอาหารด้วย ketogenic diet มันจะ switching ค่ะ ไปใช้คีโตน พูดง่ายว่าเผาไขมันตลอดเวลา อันนั้นต้องงดข้าวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณควบคุมอาหารด้วย low carb low carb ไม่ใช่ no carb low carb ยังกินข้าวได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนแหล่งของข้าว จากเคยกินข้าวขาว ซึ่งจัดอยู่ในหมวดของ carb เชิงเดี่ยว ก็เปลี่ยนมากิน carb เชิงซ้อน ข้าวที่เป็น carb เชิงซ้อนคือข้าวไม่ขัดสี เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสังหยดข้าวกล้องพวกนี้นะคะ ก็ต้องกินแบบจำกัดปริมาณ ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะบางคนจะได้หายสงสัยไงว่าเอ๊ะเราควรจะลดหรืองดเนี่ยหลักๆ คือขึ้นอยู่กับสายของการคุมอาหารที่เราเลือกไว้ค่ะ สุดท้ายก็คือเราจะต้องเลือกสายในการควบคุมอาหารนะคะ เพื่อลดความสับสนโอลหม่านบ้านไทรทองในใจเราว่าฉันจะเชื่อใครดี <laughs> แล้วออสการ์เชื่อตัวเองก่อน เชื่อตัวเองยังไง ฟังเสียงร่างกายตัวเอง รู้จักจริต จิตใจตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราชอบกินอะไร เราใช้ชีวิตแบบไหนสะดวกที่สุด ถ้าถามออสการ์ CD ก็ลงไว คีโตก็ลงไว แต่สุดท้ายออสการ์เลือก ที่จะกิน low carb ซึ่งยังกินคาร์โบไฮเดรตได้อยู่ เพราะอะไร เพราะเรารู้ใจเราไงว่า ฉันชอบกินข้าว ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ง่ายหน่อย อย่างคีโตเนี่ยใช้ชีวิตข้างนอกยากสำหรับเรา เพราะมันจะกินอะไรที่มีแป้งมีน้ำตาลนิดเดียวก็ไม่ได้ หรือ CD ลงไวแต่เรากินไม่ได้ เพราะว่ามันห้ามหมักอะไรเลย มันใช้ได้แต่เกลือ แล้วเราเป็นพวกเหม็นเนื้อสัตว์แบบไม่ได้หมักอะเหม็นกินไม่ได้หมูไก่ถ้าไม่หมักนี่กินไม่ได้เลยเหม็นอย่างเงี้ยยกตัวอย่างที่พูดถึงตัวเอง เราต้องรู้ใจตัวเราว่า เราอยู่กับที่ไหนได้นานที่สุด เราก็เลือกวิธีนั้น เสร็จแล้วเราก็เกาะวิธีนั้นไว้ให้แน่น ๆทำตามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ท้ายที่สุดขึ้นอยู่กับเป้าหมาย สุขภาพและกิจกรรมที่ทำว่าเราจะเลือกสายไหน ต้องมีนะต้องมี อย่าใช้วิธีลดมันหวานทอด อันนั้นมันไม่ใช่วิธีคุมอาหารมันเป็นนิสัยใหม่ที่คนลดหุ่นทุกคนบนโลกเนี้ยต้องทำให้เกิดขึ้น ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์น่ารักมากๆเลยออสการ์ก็เชื่อแหละว่าหลายคนรู้สึกเหมือนคุณแหละ เกิดความสับสนตัวออสการ์สมัยก่อนก็เคยสับสนเหมือนกัน <laughs> ฉันจะเชื่อใครดี สุดท้ายแล้ว ฟังเสียงร่างกายตัวเอง เชื่อร่างกายตัวเอง ถ้าใครที่อ่อนเพลียมากๆ และไม่ได้ออกกำลังกาย บอกเลยจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตค่ะ ใครที่ออกกำลังกายเยอะหน่อย ก็อาจจะกิน carb ได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกเลือกสายเลยค่ะ ง่ายสุด เลือกสายเลยไม่รู้จะเลือกสายไหนมากิน low carb เลยจ้ะ <laughs> กิน low carb ก็เนี่ยจ้ะแนวทางตามช่องนี้เลย แล้วก็กดติดตามแล้วปัดซ้าย แล้วก็เลื่อนดูคลิปต่างๆ คลิปไม่เยอะหรอกพันกว่าคลิปเอง นั่งดูไปเพลินๆ ฟังไปฟังมา mindset ปรับรู้วิธีการทำ IF รู้วิธีการกิน low carb ก็เริ่มลงมือทำนะจ๊ะเราจะได้หุ่นในฝันแน่นอนนะจ๊ะ เมื่อเราลงมือทำอย่างถูกต้องถูกวิธีจ้ะ ใครอยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย IF ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life GO LEAN นะจ๊ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยจ้ะ